อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ครับผมมีแค่ปลาเลมอนและก็มายองเนสครับแต่ผมจะมาทำเป็นเมนูง่ายๆครับกับเมนูปลาทอดครีมซอสเลมอนขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับหมักเนื้อปลากันก่อนเลยครับโรยพริกไทยลงไปที่เนื้อปลาครับ ปรุงรสให้กับเนื้อปลาของเราด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทอง ผสมแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ พริกไทยป่นครับ ให้ความข้นประมาณนี้ครับแป้งจะได้จับไปที่เนื้อปลาครับ นำปลาชุบลงไปในแป้งครับ แบบนี้ครับ ตอนนี้ปลาทอดของเราเหลืองกรอบแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นน้ำมันและซับไว้ก่อนครับ ระหว่างที่เราซับน้ำมันไว้ครับเดี๋ยวเรามาทำตัวครีมซอสเลมอนกันครับใส่มายองเนสลงไปครับ เพิ่มรสชาติให้ตัวซอสเลมอนของเราด้วยน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทอง เลมอนครับ ผมหั่นแบ่งไว้สำหรับตกแต่งก่อนครับ เดี๋ยวเราบีบน้ำเลมอนลงไปครับสำหรับใครที่ไม่มีเลมอนครับเราสามารถใช้มะนาวไทยทั่วไปได้ครับ ตอนนี้ปลาได้แล้วครับแล้วก็ตัวครีมซอสของเราก็เรียบร้อยแล้วครับเรามาจัดจานกันครับใส่ครีมซอสเลมอนลงไปครับ ใส่ปลาทอดกรอบๆของเราลงไปเลยครับ แบ่งเลมอนครับสำหรับตกแต่งครับ สุดท้ายครับตกแต่งด้วย watercress ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาทอดครีมซอสเลมอนหอมๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว